สวัสดีครับ โอ้ ผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาใส่บาตรด้วยกันในตอนเช้านะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่เข้าเป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ FC นะ อ๋อ TC ครับช่อง TC Channel นะครับ ก็ เดินผ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับ TC Channel นะครับนี่นะครับผม นี่โอ้ นี่โอ้ยพี่สาวสุดสวยมาแล้วไม่ดี
ว่าไงพี่ชายสุดหล่อ
โอ้ขอบคุณครับโอ้ยถ้าผมจะหล่อนะผมขอต้องแบ่งไอ้ไป
ต้องพูดอย่างนี้ว่ายังไงออฟ
เอาไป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 
อะไรนะ โอปป้าต้นฮัก
โอ้ย
ใส่
โอป้าเลยนะครับ นี่ครับ คุณมะละกอก็สวัสดียามเช้าค่ะ มากดไลค์ให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็พระมากี่รูปเอ่ย พระมา6รูปนะครับ วันนี้ มา พระมา6รูปนะครับ
แม่เตรียมหกแล้ว
ก็ครับ นี่นะครับ ก็พระมาแล้วนะครับนี่นะครับ FC นะครับพี่เสือก็ใส่บาตรด้วยนะครับ ทั้งพี่เสือนะครับนะ แล้วก็ FC ก็มาใส่บาตรด้วยกันนะครับนี่นะ ครับผมคุณรัตนาก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ คุณพี่ดารินก็บอกโอปป้าแล้วส่งรอยยิ้มมาให้ด้วยนะครับ คุณ มะละกอก็ทักทายคุณพี่ดารินมาด้วยนะครับนะ ครับ
นึ่งข้าวเปลือวีออสนะวีออสไม่มาเจ้าก็มาใส่เลย
ครับผมขอบคุณครับนี่นะครับ
เจ้าก็ใส่ข้าวเลยลูก
เนี่ยนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับเดี๋ยวไปใส่บาตรด้วยกันนะครับผม
ใส่เลยข้าว
ครับผม
ใส่ข้าวเปล่าก็จะได้ข้าวเยอะๆจะได้มีข้าวเยอะ
นะครับก็รอพระมาใส่บาตรกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ล้างคุกก่อน ทำยังไง ขอให้เงินข้าวเหมือนเม็ดข้าว ข้าวกระติก ครั้งละเท่านั้นแหละมันโอ้ยรวยเลย
ทองไหลมาเทมาเต็มกระติกเยอะๆเลยนะครับ
วิ่งเข้าไปเอามาม่ากด ถ้าจิต
มาแล้วครับมาแล้ว
จ้ะ
นี่นะสาธุเลยครับผม กดไลค์มาหน่อยเด้อ FC ใครยังไม่ได้กดไลค์ก็กดหน่อยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนะครับมีใครเตรียมตัวไปบ้างแล้วนะครับ
วันนี้
โอ้พระก็ไปแล้วนะครับ FC นะครับก็มาใส่บาตรกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มา 7 คนนะคะ 7 รูปเนาะ
ครับผมวันนี้มา7 รูปนะครับวันนี้มาเยอะนะครับวันนี้มาเยอะกว่าเดิมนะครับ
มา 7 รูปนะคะ มาเยอะเลยนะคะ
โอ้ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ หลังจากที่ใส่บาตรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับ นี่นะครับ ก็พระเดินกลับแล้วนะครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผม
สาธุค่ะบุญตักบาตรวันอังคาร ตักบาตรวันอังคารมีอำนาจวาสนา
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับผม นะครับพระก็กำลังเดินกลับนะครับ พระก็กำลังเดินกลับนะครับ FC ทุกๆท่าน นี่ครับก็ เฮ้ยนะครับ
ไอ้เปรี้ยวไอ้เปรี้ยวมานี่เปรี้ยว เปรี้ยวมานี่ ไม่ต้องไป
พี่ นี่ครับ ยาอาชีก็มาแล้วนะครับนี่นะครับยาอาชีมานะครับ
อย่าไปด้วยบ่ โอ้ ไปเลยจ้ะ
พระก็ไปแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะครับนี่นะครับ นะครับผม เนี่ยครับเป็นบรรยากาศตอนนี้แล้วพระก็ไปแล้วนะครับ FC ครับนี่นะครับ และคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ นะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
ไปแล้วคัน แรกนะครับเดินทางไปแล้วนะครับก็คือ พี่อนุวัฒน์ตามไปด้วยพี่ชาญชัยนะครับ
นะครับพระก็ไปแล้วนะครับ FC ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ